สวัสดีครับวันนี้เราสิไปกับข้าวครับพะโล้นะครับ คือเก่าหมูเฮาตุ๋นไว้แต่เมื่อคืนนะครับ เฮาสิแม่นพะโล้นะครับ มีไข่นะครับมีหมูนะครับ ผักคะน้านะครับ เครื่องพะโล้นะครับ พริกไทยน้ำตาลนะครับ หลังจากนั้นผมสิมาซอยหมูเป็นตอนก่อนนะครับเนาะอ่าพี่น้อง พะโล้นะครับ ตำพริกไทยนิดนึงนะครับ พะโล้นะครับ ตำพริกไทยนิดนึงนะครับ ดูมันหลาย ครับผมก็สิได้เอา ซีอิ๊วดำนะครับนี่น้ำตาลปี๊บนะครับ ผมก็สิได้ เอาน้ำตาลปี๊บใส่กับซีอิ๊วดำไปเลยนะครับ แล้วผมสินำไปต้มนะครับ ครับซีอิ๊วดำแล้วก็ เกลือครับ เกลือผมก็ใส่ไปเลยครับ โอเคครับพี่น้อง มันจะได้หอมๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นผมก็สิใส่เครื่องลงไปครับ เครื่องพะโล้นะครับ เครื่องพะโล้ หมูที่ผมหั่นแล้วเรียบร้อยครับผมจะเอาลงในน้ำแล้วครับ ปล่อยต้มไป